สวัสดีครับ ผมปอ Enkronidus โดยคลิปนี้เป็นตอนที่ 3 ของคลิปสอน combo ของผมนะครับ โดยความยากในคลิปนี้ที่อยู่ในระดับปานกลางก็คือสปินเนอร์ที่ค่อนข้างจริงจังในสมัยนี้ทุกคนเนี่ยควรจะทำได้ครับ โดยหลายๆท่าใน combo จะประกอบไปด้วยไฮบริดแล้วก็ท่าแนวประยุกต์เบื้องต้นที่เข้าใจได้ไม่ยากมากครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ท่าควงปากกาเท่ๆไปควงโชว์เพื่อนๆในทุกๆอาทิตย์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ โดยทุก combo ที่ผมจะสอนเนี่ยในคลิปนี้เป็นท่าที่ผมเคยสอนมาแล้วทั้งหมดนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่สามารถทำทุกท่าตั้งแต่ผมเคยสอนมาได้ทั้งหมด ก็คงจะไม่มีปัญหากับทุกๆ combo ในคลิปนี้ครับ โดยเราจะเริ่มจากการทำไฮบริด Sonic Reverse บวกกับ Pass Reverse ครับ โดยหน้าตาจะประมาณนี้ก็คือ เราจะ Inverse Sonic Reverse ลงมา แต่ระหว่างที่ปากกาเนี่ยกำลังคีบอยู่ที่ชี้นาง เราจะ pass ฝั่งบนนิ้วไปที่ก้อยนางครับ ก็คือ Inverse Sonic เสร็จแล้วแช่ไว้แล้ว pass ข้างบนนิ้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้ครับเราจะจับปากกาใต้ศูนย์ถ่วงแล้วทำคว่ำมือครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งพอจบปุ๊บเนี่ยตำแหน่งปากกาจะอยู่ในจุดที่เราสามารถทำ Pinky Back ได้ครับ โดยเราก็เอานิ้วก้อยเนี่ยมาหนีบไว้ เสร็จแล้วก็เหวี่ยงมือแล้วก็ปล่อยเพื่อทำ Pinky Back Around ครับ โดยปากกาจะมาจบใต้ศูนย์ถ่วงเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับเราจะทำ Hybrid Sonic บวกกับ Middle Around Reverse ครับ ก็คือจากที่ปากกาเนี่ยอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงเมื่อกี้ เราจะ Sonic แล้วก็คีบแช่ไว้ช่องกลางก้อยครับ เสร็จแล้วเราจะทำ Middle Around Reverse โดยการเตะนิ้วก้อยไปข้างหน้า แล้วก็แช่ไว้นะครับ เพื่อให้ปากกาเนี่ยอ้อมนิ้วกลางกลับมาครับ โดยเราจะรับในช่องกลางนางเหนือศูนย์ถ่วงครับ เสร็จแล้วจบด้วยการ pass หลังมือขึ้นมาธรรมดาแล้วก็ back around ครับ เรามาดูภาพช้าของ combo นี้เต็มๆกันเลยครับสำหรับ combo ที่ 2 ครับความยากจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับ โดยท่าที่เราควรจะต้องทำเป็นก็คือตามนี้ครับ ใครยังทำท่าไหนไม่เป็นเนี่ยมีลิงก์สอนอยู่ด้านล่างเหมือนเคยครับ เริ่มต้นในการจับปากกาเหนือศูนย์ถ่วงนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วทำ inverse sonic จากช่องกลางนางมา เสร็จแล้วคีบแช่ไว้ครับ จากตรงนี้เนี่ยเราจะ pass ฝั่งใต้มือลงมาที่ช่องนางก้อยครับ ซึ่งสามารถทำได้โดยการกดนิ้วชี้กับนิ้วนางลงมา เพื่อเป็นการส่งปากกาลงไป เสร็จแล้วเราจะทำ Demon Sonic ขึ้นมาช่องชี้กลางครับ จากตรงนี้เนี่ยปากกาจะอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงนะครับ ให้เรา Neo Sonic ขึ้นมา แล้วก็เอาปลายนิ้วโป้งมาแตะ เสร็จแล้วทำ Tipped Sonic ลงไปช่องชี้กลางครับ โดยปากกาจะอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงเหมือนเดิม เรามาดูครึ่งแรกแบบนี้ช้าๆกันครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำ Twisted Sonic Reverse ลงไปช่องกลางนางครับ พร้อมกับคว่ำมือไปด้วย เสร็จแล้วก็ Twisted Sonic กลับขึ้นมาพร้อมกับตั้งมือเหมือนเดิมครับ แล้วก็ Pass หลังมือลงไปช่องกลางนางครับ โดยถึงตรงนี้เนี่ยเราจะจับปากกาเหนือศูนย์ถ่วงครับ เสร็จแล้วทำ Middle Around ครับ แล้วก็ Pass ใต้มือขึ้นมาที่ช่องชี้กลาง โดยปากกาเนี่ยจะอยู่เหนือศูนย์ถ่วงครับตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะทำการลดนิ้วนางลงครับ แล้วก็ Twisted Sonic Reverse จากช่องชี้กลางนะครับ ลงไปช่องกลางก้อยครับ โดยเป็นการรับปากกาใต้ศูนย์ถ่วงนะครับ ที่ช่องกลางก้อยครับ เสร็จแล้วเราจะทำ Middle Around Reverse ครับ เสร็จแล้วก็จบด้วย Twisted Sonic แล้วก็ Thumbaround ครับ เรามาดู combo นี้แบบเต็มๆกันช้าๆครับสำหรับ combo สุดท้ายครับ ท่านี้จะประกอบไปด้วยท่าตามนี้เลยครับ ลิงก์สอนนะครับก็มีอยู่ด้านล่างเหมือนเคยครับ จริงๆแล้ว combo นี้เนี่ยง่ายกว่าที่เห็นนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วอาจจะดูงงๆ โดยสิ่งที่เราจะได้จาก combo นี้ก็คือการใช้นิ้วโป้งช่วยในการทำ combo ครับ เริ่มต้นในการจับปากกาใต้ศูนย์ถ่วงช่องกลางนางครับ แล้ว Twisted Sonic ขึ้นมาช่องชี้กลางนะครับ แล้วก็ Pass มาที่โป้งชี้ครับ พอปากกาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะสลับนิ้วแบบดื้อๆเลยครับ ก็คือเปลี่ยนเอานิ้วกลางเนี่ยมาจับกับนิ้วโป้งแทนนิ้วชี้ครับ พร้อมกับหันมือเข้ามาหาตัวเอง เสร็จแล้วเราจะหันมือกลับไปที่เดิมครับ พร้อมกับ pass ปากกาฝั่งบนมือไปที่ช่องกลางนางครับ โดยปากกาเนี่ยจะอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงครับ เสร็จแล้วเราจะ Moonwalk Sonic ก็คือเป็นการชาร์จเข้าหานิ้วโป้ง แล้วก็ลดนิ้วนางลงนะครับ เอานิ้วกลางกับนิ้วก้อยคีบปากกาครับเสร็จแล้วเราจะ Neo Sonic จากกลางก้อยขึ้นมาพักที่นิ้วโป้งครับ โดยการทำก็เหมือนเดิมก็คือเอานิ้วก้อยเตะออกไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ค้างไว้ให้ปากกาเนี่ยลอยมา ตรงนี้เนี่ยเราจะเอานิ้วโป้งมาคั่นไว้นะครับ ต่อมาเราจะสลับนิ้วดื้อๆเลยเหมือนเดิมก็คือเปลี่ยนจากนิ้วกลางเนี่ยเป็นนิ้วนางมาแตะกับนิ้วโป้งแทนครับ พยายามอย่าให้ตำแหน่งปากกาเคลื่อนครับ ก็คือปากกาเนี่ยจะถูกจับอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราจะพาสปากกาฝั่งบนมือผ่านนิ้วนาง เข้าช่องกลางก้อยครับ เสร็จแล้วทำ middle around กลางก้อยมากลางนาง เหมือนที่เราทำกันไปใน2 combo ก่อนครับ ลองดู combo นี้เต็มๆกันแบบช้าๆดูครับ เป็นไงกันบ้างครับ ทำกันได้กี่ combo นะครับ อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับ ถ้าทำท่าไหนแล้วมีปัญหาเนี่ย แนะนำให้ลองดูภาพช้าเยอะๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำตาม อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ โดยทุก combo ที่ผมจะสอนเนี่ยในคลิปนี้เป็นท่าที่ผมเคยสอนมาแล้วทั้งหมดนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่สามารถทำทุกท่าตั้งแต่ผมเคยสอนมาได้ทั้งหมด ก็คงจะไม่มีปัญหากับทุกๆ combo ในคลิปนี้ครับ โดยเราจะเริ่มจากการทำไฮบริด Sonic Reverse บวกกับ Pass Reverse ครับ โดยหน้าตาจะประมาณนี้ก็คือ เราจะ Inverse Sonic Reverse ลงมา แต่ระหว่างที่ปากกาเนี่ยกำลังคีบอยู่ที่ชี้นาง เราจะ Pass ฝั่งบนนิ้วไปที่ก้อยนางครับ ก็คือ Inverse Sonic เสร็จแล้วแช่ไว้แล้ว Pass ข้างบนนิ้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้ครับเราจะจับปากกาใต้ศูนย์ถ่วงแล้วทำคว่ำมือครับ ก็จะออกเป็นแบบนี้ ซึ่งพอจบปุ๊บเนี่ยตำแหน่งปากกาจะอยู่ในจุดที่เราสามารถทำ Pinky Back ได้ครับ โดยเราก็เอานิ้วก้อยเนี่ยมาหนีบไว้ เสร็จแล้วก็เหวี่ยงมือแล้วก็ปล่อยเพื่อทำ Pinky Backaround ครับ โดยปากกาจะมาจบใต้ศูนย์ถ่วงเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับเราจะทำ Hybrid Sonic บวกกับ Middle Around Reverse ครับ ก็คือจากที่ปากกาเนี่ยอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงเมื่อกี้ เราจะ Sonic แล้วก็คีบแช่ไว้ช่องกลางก้อยครับ เสร็จแล้วเราจะทำ Middle Around Reverse โดยการเตะนิ้วก้อยไปข้างหน้า แล้วก็แช่ไว้นะครับ เพื่อให้ปากกาเนี่ยอ้อมนิ้วกลางกลับมาครับ โดยเราจะรับในช่องกลางนางเหนือศูนย์ถ่วงครับ เสร็จแล้วจบด้วยการ pass หลังมือขึ้นมาธรรมดาแล้วก็ back around ครับ เรามาดูภาพช้าของ combo นี้เต็มๆกันเลยครับสำหรับ combo ที่2ครับความยากจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับ โดยท่าที่เราควรจะต้องทำเป็นก็คือตามนี้ครับ ใครยังทำท่าไหนไม่เป็นเนี่ยมีลิงก์สอนอยู่ด้านล่างเหมือนเคยครับ เริ่มต้นในการจับปากกาเหนือศูนย์ถ่วงนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วทำ inverse sonic จากช่องกลางนางมา เสร็จแล้วคีบแช่ไว้ครับ จากตรงนี้เนี่ยเราจะ pass ฝั่งใต้มือลงมาที่ช่องนางก้อยครับ ซึ่งสามารถทำได้โดยการกดนิ้วชี้กับนิ้วนางลงมา เพื่อเป็นการส่งปากกาลงไป เสร็จแล้วเราจะทำ Demon Sonic ขึ้นมาช่องชี้กลางครับ จากตรงนี้เนี่ยปากกาจะอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงนะครับ ให้เรา Neo Sonic ขึ้นมา แล้วก็เอาปลายนิ้วโป้งมาแตะ เสร็จแล้วทำ Tipped Sonic ลงไปช่องชี้กลางครับ โดยปากกาจะอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงเหมือนเดิม เรามาดูครึ่งแรกแบบนี้ช้าๆกันครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำ Twisted Sonic Reverse ลงไปช่องกลางนางครับ พร้อมกับคว่ำมือไปด้วย เสร็จแล้วก็ Twisted Sonic กลับขึ้นมาพร้อมกับตั้งมือเหมือนเดิมครับ แล้วก็ Pass หลังมือลงไปช่องกลางนางครับ โดยถึงตรงนี้เนี่ยเราจะจับปากกาเหนือศูนย์ถ่วงครับ เสร็จแล้วทำ Middle Around ครับ แล้วก็ Pass ใต้มือขึ้นมาที่ช่องชี้กลาง โดยปากกาเนี่ยจะอยู่เหนือศูนย์ถ่วงครับตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะทำการลดนิ้วนางลงครับ แล้วก็ Twisted Sonic Reverse จากช่องชี้กลางนะครับ ลงไปช่องกลางก้อยครับ โดยเป็นการรับปากกาใต้ศูนย์ถ่วงนะครับ ที่ช่องกลางก้อยครับ เสร็จแล้วเราจะทำ Middle Around Reverse ครับ เสร็จแล้วก็จบด้วย Twisted Sonic แล้วก็ Thumb Around ครับ เรามาดู combo นี้แบบเต็มๆกันช้าๆครับสำหรับ combo สุดท้ายครับ ท่านี้จะประกอบไปด้วยท่าตามนี้เลยครับ ลิงก์สอนนะครับก็มีอยู่ด้านล่างเหมือนเคยครับ จริงๆแล้ว combo นี้เนี่ยง่ายกว่าที่เห็นนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วอาจจะดูงงๆ โดยสิ่งที่เราจะได้จาก combo นี้ก็คือการใช้นิ้วโป้งช่วยในการทำ combo ครับ เริ่มต้นในการจับปากกาใต้ศูนย์ถ่วงช่องกลางนางครับ แล้ว Twisted Sonic ขึ้นมาช่องชี้กลางนะครับ แล้วก็ Pass มาที่โป้งชี้ครับพอปากกาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะสลับนิ้วแบบดื้อๆเลยครับ ก็คือเปลี่ยนเอานิ้วกลางเนี่ยมาจับกับนิ้วโป้งแทนนิ้วชี้ครับ พร้อมกับหันมือเข้ามาหาตัวเอง เสร็จแล้วเราจะหันมือกลับไปที่เดิมครับ พร้อมกับ pass ปากกาฝั่งบนมือไปที่ช่องกลางนางครับ โดยปากกาเนี่ยจะอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงครับ เสร็จแล้วเราจะ Moonwalk Sonic ก็คือเป็นการชาร์จเข้าหานิ้วโป้ง แล้วก็ลดนิ้วนางลงนะครับ เอานิ้วกลางกับนิ้วก้อยคีบปากกาครับเสร็จแล้วเราจะ Neo Sonic จากกลางก้อยขึ้นมาพักที่นิ้วโป้งครับ โดยการทำก็เหมือนเดิมก็คือเอานิ้วก้อยเตะออกไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ค้างไว้ให้ปากกาเนี่ยลอยมา ตรงนี้เนี่ยเราจะเอานิ้วโป้งมาคั่นไว้นะครับ ต่อมาเราจะสลับนิ้วดื้อๆเลยเหมือนเดิมก็คือเปลี่ยนจากนิ้วกลางเนี่ยเป็นนิ้วนางมาแตะกับนิ้วโป้งแทนครับ พยายามอย่าให้ตำแหน่งปากกาเคลื่อนครับ ก็คือปากกาเนี่ยจะถูกจับอยู่ใต้ศูนย์ถ่วงเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราจะพาสปากกาฝั่งบนมือผ่านนิ้วนางเข้าช่องกลางก้อยครับ เสร็จแล้วทำ middle around กลางก้อยมากลางนาง เหมือนที่เราทำกันไปใน2 combo ก่อนครับ ลองดู combo นี้เต็มๆกันแบบช้าๆดูครับ เป็นไงกันบ้างครับทำกันได้กี่ combo นะครับอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับถ้าทำท่าไหนแล้วมีปัญหาเนี่ยแนะนำให้ลองดูภาพช้าเยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยๆทำตาม อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ